SME กล้าให้ Standby เคียงข้าง SME
ธุรกิจ Accessory ก็เหมือนเป็นตัวประกอบของโทรศัพท์มือถือ แต่กลับสร้างรายได้มหาศาลเลยค่ะ ก็เริ่มทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุ 26 นะคะ ก็ได้เปิดร้านเล็กๆที่ชั้น 6 มาบุญครองค่ะ ตอนนั้นก็อยู่ในยุคของมือถือรุ่น Motorola Nokia แล้วก็ BB ถือว่าเราทำธุรกิจเนี้ยเป็นยุคแรกๆของโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ ช่วงนั้นก็บูมมากๆเลย พวกเคสโทรศัพท์เราก็บูมตามไปด้วยค่ะ ช่วงนั้นเราก็เน้นขายส่งเป็นหลักค่ะ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ยอดขายก็เป็นล้านชิ้นต่อปีนะคะ ธุรกิจ Accessory ก็เหมือนเป็นตัวประกอบของโทรศัพท์มือถือ แต่กลับสร้างรายได้มหาศาลเลยค่ะ ช่วงนั้นคนก็ยังทำไม่มาก เราเลยเป็นกลุ่มเล็กๆที่ครองตลาด เราสามารถเติบโตขึ้นมาได้ในช่วงเวลานั้นค่ะ K Plus Accessory เราเป็นศูนย์รวมขายอุปกรณ์มือถือ และอุปกรณ์เสริม IT ต่างๆ เรามีสินค้าประเภทฟิล์มกันรอย มีเคสโทรศัพท์ ปลั๊กชาร์จ สายชาร์จ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่น หูฟัง headphone และก็มีอุปกรณ์เสริมถ่ายภาพนะคะ เรามีสินค้าอยู่ 14,000 SKU ปัจจุบันมีทั้งหมด 17 สาขาค่ะ ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล และเราก็ยังมีสินค้าที่เป็นแบรนด์ของเราเองอยู่หลายแบรนด์ค่ะ ฟิล์มกันรอยก็จะเป็น King Blue ค่ะ แล้วก็จะมี Connect เราก็จะทำพวกปลั๊กชาร์จ สายชาร์จ รวมไปถึงเคสโทรศัพท์ เราก็จะเป็นแบรนด์โมมู ตอนเด็กๆครอบครัวลำบากมาก พ่อแม่ตอนนั้นทำโรงสีค่ะ เป็นหนี้เป็นสินเยอะ ช่วงที่ลำบากก็ไม่มีอะไรจะกินเลยนะคะ ก็ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่อยู่ป.6 ค่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องรวย แล้วจะต้องแบบมีเงินให้พ่อแม่ การที่เราอยากรวยได้เนี่ย เราจะต้องมีแรงผลักดันก็คือความขยัน สู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ทนทนทนไม่พอขยันด้วยเนี่ย มันก็เลยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ พอมาทำธุรกิจช่วงนั้นนะคะ เป็นยุคแรกๆของโนเกีย เราก็มองเห็นคู่แข่งเราเนี่ย เขาก็ออกเคสโทรศัพท์ประมาณ 3 4 5 สี แต่เราคิดว่าเรามีไอเดีย เราจะต้องแบบทำสีที่หลากหลาย เราก็เลยทำสีเคสโทรศัพท์มา 10 สีก่อนค่ะ ผลตอบรับดีมากเลย ก็ทำเพิ่มมาอีกเป็น 20 สีเลยค่ะ คราวนี้ยอดขายปีนั้นน่ะ โอ้โห กระจายเลย ยอดขาย 10 ล้านชิ้นได้ค่ะตอนนั้นเราเปิดสาขาแรกก็ที่มาบุญครอง พอเราเริ่มมีประสบการณ์แล้ว เราก็มองเห็นพฤติกรรมลูกค้าค่ะ คราวนี้เราก็เลยเปิดอีก 3 สาขาค่ะ แต่ใช้คนละชื่อเลย ลูกค้ามาร้านเราร้านนี้ ปิดการขายไม่ได้ไม่ซื้อใช่ไหม เดินไป 29 ไปอีกสาขาหนึ่งแต่เป็นร้านเดียวกันนะคะคนละชื่อลูกค้าก็ซื้อร้านนี้กลยุทธ์ขายส่งก็เหมือนกันร้านขายส่งที่เสือป่าก็มี4ร้านเหมือนกันค่ะคนละชื่อเลยค่ะลูกค้าชอบผู้จัดการร้านที่เนี่ยก็ซื้อส่งร้านนี้อ่ะฉันไม่ชอบเธอไปซื้ออีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านเราเหมือนกันค่ะนี่คือหนึ่งกลยุทธ์ทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จค่ะธุรกิจอุปกรณ์มือถือเป็นธุรกิจที่แข่งขันสูงมากค่ะการทำธุรกิจความเร็วในความคิดแล้วก็เรื่องกลยุทธ์หลายๆอย่างเนี่ยสำคัญมากๆบางทีเนี่ยเราวางแผนว่าโอเคเราจะวางโปรโมชั่นแบบนี้แต่พอยอดขายไม่มาเนี่ยเราเปลี่ยนกลยุทธ์เราก็เปลี่ยนทันตาเห็นเหมือนกันค่ะถ้าเราไม่เปลี่ยนเร็วเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจนี้ไม่ได้แน่นอน จุดเด่นของ K Plus Accessory เราอะอันดับแรกเลยคือสินค้าค่ะสินค้าที่วางจำหน่ายในร้านเนี่ยเราคัดมาอย่างดีคุณภาพกับราคาเหมาะสมมากๆแล้วก็เราก็มีให้เลือกหลาย SKU นอกจากตัวนี้เราก็จะมีเทรนพนักงานให้รู้สินค้าจริงแล้วก็สามารถอธิบายลูกค้าได้แล้วลูกค้าซื้อไปใช้ที่บ้านก็ happy ลูกค้าก็จะไปบอกต่อไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนค่ะลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าบอกต่อแล้วกลับมาใช้บริการมันก็ทำให้ธุรกิจ K Plus ของเราอะค่ะโตไปเรื่อยๆยอดขายก็ไม่ตกนะคะด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ยอดขายเราไม่ได้ตกเลยค่ะ พอเรา ทำธุรกิจเดิมเนี่ยมาได้สักพักเราก็ต่อยอดมาทำพวกธุรกิจอสังหาก็จะมีโรงแรม2โรงแรมค่ะปีนี้ก็ทำหอพักหญิงค่ะก่อสร้างมาเนี่ยประมาณ2ปีแต่ปิดการขายประมาณ7วันอันนี้ก็คือมันบอกให้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุ่มเทเราเข้าใจลูกค้าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามคุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าคุณชอบอะไรพอเราทำในสิ่งที่เขาชอบเนี่ยราคาได้คุณภาพดีคุณยังไงก็ขายออกค่ะไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไร
รู้สึกภูมิใจและดีใจค่ะ ที่เป็นส่วนเล็กๆ ในการเติมเต็มทำให้ธุรกิจลูกค้าได้เติบโตค่ะ อันดับแรกต้องขอขอบคุณลูกค้าที่เปิดโอกาสให้เข้าพบเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆของธนาคาร และในการพูดคุยในวันนั้นทำให้ลูกค้าเปลี่ยนมุมมองความคิดจากธุรกิจที่ไม่เคยพึ่งพาธนาคารเลยทำให้เราสามารถเข้าถึงและให้บริการดูแลลูกค้าได้ ซึ่งการสร้าง Customer Relationship เป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างฐานลูกค้าระยะยาวค่ะ แน่นอนว่าการทำให้ลูกค้าประทับใจนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ในยุคนี้เป็นยุคแห่งการแข่งขัน เป็นไปอย่างดุเดือดคำว่าประทับใจยังคงไม่เพียงพอที่จะเป็นเครื่องมือยืนยันว่าลูกค้าจะกลับมาใช้บริการเราซ้ำดังนั้นแล้วการแข่งขันในการสร้าง Customer Relationship จึงต้องยกระดับและทำให้มากกว่าความคาดหวังของลูกค้าค่ะ
เมื่อก่อนทำธุรกิจเนี่ยไม่เคยคิดถึงสินเชื่อธนาคารเลยค่ะแต่พอมาณวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเราอยากจะเติบโตเราอยากจะขยายสาขามากขึ้นซึ่งเปิดสาขา1สาขาเนี่ยใช้เงินเกือบ10ล้านคราวนี้ถ้าเราไม่มีสินเชื่อธนาคารมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถโตได้ในธุรกิจนี้ทีนี้เผอิญแบบว่าทางไทยเครดิตเนี่ยค่ะก็มานำเสนอสินเชื่อให้ซึ่งพอเราได้คุยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยและการบริการของพนักงานธนาคารนะคะอยากจะบอกว่าประทับใจจริงๆคือรวดเร็วทันใจและบริการดีมากๆเลยค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณธนาคารไทยเครดิตนะคะที่มอบสินเชื่อให้บริษัท K Plus Accessory เพื่อที่จะมาทำให้ธุรกิจเราโตขึ้นแล้วสภาพคล่องดีขึ้นต้องขอบคุณธนาคารไทยเครดิตมากเลยค่ะ
SME กล้าให้ Standby เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ